สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้พบกับหมอแบงค์นะครับจากสุทธิศักดิ์เวชแคร์เซ็นเตอร์ภูเก็ตนะครับวันนี้นะครับหมอมีวิตามิน drip ดีๆนะครับที่มาช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักนะครับเจ้าตัวนี้นะครับชื่อว่า Boost and Burn นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยครับตัว Boost and Burn นะครับจะเป็นตัวช่วยสำคัญนะครับที่เร่งในเรื่องของการเผาผลาญพลังงานสำหรับคนที่มี Basal Metabolic Rate หรือว่า BMR ต่ำนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับเราก็จะใช้ร่วมกับการควบคุมอาหารออกกำลังกายและที่สำคัญสามารถใช้ร่วมกับการใช้ฮอร์โมนลดน้ำหนักหรือว่าเปปไทด์ลดน้ำหนักได้ด้วยครับสำหรับส่วนประกอบสำคัญนะครับจะมีเรื่องของวิตามินซีเข้มข้นนะครับแล้วก็มีไลโปโทซินนะครับนอกจากนี้ยังมี L-Carnitine นะครับซึ่งเป็นตัวที่สำคัญในเรื่องของการเผาผลาญพลังงานเร่งการทำงานของกล้ามเนื้อแล้วก็ช่วยในเรื่องของการสลายไขมันครับตัวแรกนะครับก็คือเจ้า ascorbic acid หรือวิตามินซีนะครับหลายๆคนคงรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันคือตัวต่อต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญของร่างกายนะครับตัวที่2นะครับก็คือเจ้าไลโปโทซินนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่สำคัญมากๆเลยในตับนะครับเพราะว่ามันสามารถลดการสะสมของไขมันที่มาพอกตับหรือว่าไขมันเกาะตับได้นะครับที่สำคัญนะครับสามารถดึงไขมันในบริเวณตับเนี่ยครับออกไปใช้เปลี่ยนแปลงเป็นพลังงานได้ด้วยนะครับตัวที่3นะครับก็คือเจ้า L-Carnitine นะครับจะช่วยในเรื่องของการลำเลียงกรดไขมันนะครับจาก body fat และก็ visceral fat ในร่างกายนะครับเข้าไปสู่ไมโตคอนเดรียซึ่งทำหน้าที่ในการเผาผลาญพลังงานเปลี่ยนเป็นพลังงานนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องของการลดน้ำหนักและอยากจะเข้ามาปรึกษาหมอแบงค์นะครับที่สุทธิศักดิ์เวชแคร์เซ็นเตอร์ภูเก็ตนะครับสามารถติดต่อได้ทั้ง2สาขานะครับท่าแคลงและก็กระทูวิลล่า3น้ำหนักที่ดีต่อใจเริ่มต้นได้ที่เราครับ